สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ กลับมาเจอกับส้มอีกแล้วนะคะ มิตรรักแฟนหวยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ส้มก็นะคะมา อยู่กับสูตรออแฮงนะ ตอนนี้ก็มีสูตรแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเวลาจะทันไหมนะคะ รอบ หกทุ่มกว่านะคะอ่ะส้มได้สูตรหมื่นบวก หน่วยคูณสามนะคะ สูตรนี้นะคะ ตัวทำนายที่สอง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอบนี้แทงเลขหนึ่งนะก่อนหน้านั้นถูกไปแล้วนะคะสามรอบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแทงกันอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โดยวันนี้ส้มมีงบนะคะ ประมาณ แปดพัน นะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะอ่ะสูตรนี้นะคะก็เข้าเยอะที่สุดแล้วนะตอนนี้นะคะ โอเค ส้มเติมไป แปดพัน เนาะ อ่ะโอเค มานะคะ เดี๋ยวส้มขออนุญาตเข้าไปแทงที่หวยออนไลน์นะคะเหลือยี่สิบวิไม่ทันนะอ่ะกดสิบเก้าประตูนะคะ แทงเลขหนึ่งลงไปนะคะสองตัวบนสองตัวล่างนะเดี๋ยวรอบนี้นะคะจะใส่ไปที่ตัวละสองร้อยเลยนะคะอ่า เป็น เจ็ดพันหกร้อย อ่าวางเดิมพันเลยค่ะ วันนี้นะคะส้มมีงบจุกๆให้ตัวเองนะเออทันพอดีเลยนะคะเดี๋ยวมารอลุ้นว่าหวยจะเข้าไหมนะคะสำหรับรอบนี้นะ น่าจะเข้าแหละนะ อ่าโอเค มาเข้าเออเข้านะคะได้ยินเสียงนะคะอ่ะเดี๋ยวมา refresh โอ้ยเข้าเฉยออกเป็นหนึ่งเก้านะคะออกสองตัวล่างโอ้โหมารอบแรกนะคะก็เข้าแล้วนะคะได้กำไรมา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะคะอันนี้คือปูปั๊บรับโชคมากนะ อ่ะ ปูปั๊บรับโชคมากนะคะโอเคอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวฝาก Facebook หน่อยเดี๋ยวจะไปบอกสูตรนะคะอ่ะ Facebook ค่อยตามไปแทงกันเดี๋ยวตอนนี้ไปแทงก่อนพูดผิดนะคะโอเคเรามากลับมาที่สูตรเดิมของเรานะคะสูตรอื่นมันไม่ค่อยเข้าเลยนะแต่ว่าสูตรที่เราใช้เนี่ยตอนนี้คือเข้าไปแล้วสี่รอบติดนะคะอ่ะเดี๋ยวลองอีกสักรอบนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองอีกสักรอบนะแต่ว่าก็ดูสูตรอื่นไปนะคะมันก็ ยังไม่ค่อยโอเคอยู่ดีเนาะมันก็ถูกไม่ติดกันเยอะเหมือนสูตรนี้นะคะหมื่นบวกหน่วย คูณสามนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวส้มนะคะจะเล่นสูตรเดิมนั่นแหละอ่าเลขแปดนะคะรอบนี้เอาเป็นตัวทำนายที่สองนะคะขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้นะ โอเคเราก็ถูกไปแล้วหนึ่งรอบวันนี้แบบเร็วมากนะคะคือรอบเมื่อกี้นะคะกลัวแทงไม่ทันนะคะก็เลยแบบใส่ๆไปนะคะโอเค เดี๋ยวส้มนะคะก็จะเข้าที่หวยออนไลน์นะคะรอบที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะกดสองตัวบนสองตัวล่างสิบเก้าประตูนะคะแทงเลขแปดนะคะ เป็นยี่กี่ออนไลน์ยี่กี่ยี่กี่หนึ่งสองสามนะยี่กี่ออนไลน์อ่ะพูดผิดนะคะ ของเว็บ LIVEBET นะคะส้มแทงที่ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะลงทุนไป สามพันแปดร้อย นะคะ โอเคถ้าได้รอบนี้ก็กะว่าจะพอนะคะอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มเลขยิ้มเลขให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ทันไหม อ่าเราสามารถยิงได้นะคะแค่เรามีบิลแทงนะคะสองร้อยห้าสิบบาทขั้นต่ำนะคะก็สามารถกดแทงได้เลยนะคะ อ่าส้มก็จะสุ่มตัวเลขไปแบบนี้เลยนะคะก็กดยิงเลขได้นะรอสิบวินะคะก็ยิงได้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับยิงเลขก็ได้โบนัสด้วยนะเพื่อนๆก็ไปลองดูได้นะคะโอเคมาเดี๋ยวเรานะคะมารอลุ้นผลหวยกันดีกว่าว่ารอบนี้นะคะจะเข้าไหมนะคะ รอบที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะอ่ะระหว่างรอฝาก Facebook ส่วนตัวหน่อยอันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวของส้มเองนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเพิ่มเพื่อนนะคะติดตามกันได้นะคะข่าวสารต่างๆของส้มนะคะสูตรส้มก็จะมีลงในเพจนะคะแนวทางลงในเพจนะคะเพจเจ๊ส้มหวยเด็ดแฟนเพจนะคะ อ่ะก็เป็นอันนี้แหละนะก็อย่าลืมไป กดไลค์นะคะติดตามเพิ่มเพื่อนหน่อยนะเอออันนี้นะคะก็ลงแนวทางบ้างนะคะโอเครอลุ้นผลหวยกันสักครู่นะคะ โอเคค่ะผลหวยออกแล้วนะคะ pop-up เด้งขึ้นแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามา refresh กันนะคะว่ารอบที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะของวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะคะประมาณดึกๆนะคะ จะเข้าเป็นตัวไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็เข้าไปสองรอบติดแล้วนะคะสำหรับสูตรออแฮคือใช้ดีมากนะแม่นะอ่ะเดี๋ยวจะ refresh ให้ดูเลยนะคะว่าเราถูกเป็นตัวบนหรือตัวล่างนะคะ refresh เลยจ้า โอเคค่ะมาแล้วนะคะผลหวยนะคะอ่ะ ออกเป็นส่วนตัวล่างนะคะแปดเจ็ดโอ้โหเราถูกพิกัดล่างสองรอบติดแล้วนะคะบวกมา ห้าพันสองร้อย นะคะตอนนี้มีเงินในเครดิตนะคะ สองพัน สองหมื่นสามพัน นะคะลงทุนไป แปดพัน กำไร หมื่นเอ็ดพัน เลยนะคะอ่ะใช่ปะ ไม่ใช่หมื่นเอ็ดเนาะ กำไรหมื่นหมื่นกำไรหมื่นห้าหรือเปล่า เออหมื่นห้าเลยนะคะโอเคสำหรับสูตรตอนนี้นะคะก็ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาแล้วนะคะถูกห้ารอบติดนะคะหมื่นบวกหน่วยคูณสามนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเล่นกันนะสำหรับสูตรออแฮงนะคะก็ไปลองกันได้นะคะใครไม่มีสูตรก็สามารถทักไปได้เลยนะคะที่แอด ทีมเจ็ดแปดเก้านะคะอันนี้เป็นไลน์แอดใหม่ของส้มนะคะใครอยากทักทายอยากพูดคุยอยากขอแนวทางอันนี้ทักไปคุยกับส้มเองได้เลยนะคะที่แอด ทีมเจ็ดแปดเก้านะคะโอเค นะเดี๋ยวส้มจะไปถอนเครดิตหลังจบคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ดึกมากแล้วนะมีเวลามาอ่านสองรอบปังๆให้เพื่อนๆดูก็โอเคนะถูกไปนะคะสูตรห้ารอบติดแทงถูกสองรอบนะคะกำไร หมื่นห้าพัน เลยนะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวส้มไปถอนเงินนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า